สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม วันนี้วันอาทิตย์นะครับ30 พฤศจิกายนนะครับก็ยังคงเป็นวันที่ ฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับวันนี้3คู่3ทัศนะนะครับ จัดมาให้เรียบร้อยนะครับผม ไปดูคู่แรกก่อนแล้วกันนะครับไปดูเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับผม เวสต์แฮมเจ้าถิ่นนะครับก็สถานการณ์ดูดีขึ้นนะหลังจากที่ชนะมา2จาก3เกมหลังสุดแล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับตอนนี้ก็ เก็บเพิ่มเป็น11คะแนนจาก12เกมนะครับขึ้นมาอยู่ที่17พ้นจากโซนสีแดงแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต้มยังเท่ากับลีดส์ที่ อันดับ18อยู่นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยอาการกำลังน่าเป็นห่วงเลยนะเพราะว่าตอนนี้หล่นมาอยู่ที่13แล้วนะครับ18คะแนนจาก12เกมนะครับฟอร์มช่วงหลังลิเวอร์พูลคือ แพ้ไปถึง9เกมจาก12นัดต้องบอกว่าอาการน่าเป็นห่วงจริงๆเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีข่าวแล้วแต่คือยังเป็นสื่อที่อาจจะยังน่าเชื่อถือได้ไม่มากนะครับเพราะว่า แว่วๆมาว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลผลงานน่าผิดหวังในอีก2เกมถัดไปเนี่ยที่จะเจอกับเวสต์แฮมกับซันเดอร์แลนด์เนี่ย อาร์เน สล็อตอาจจะโดนปลดก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่ามาจากสื่อที่ยังเชื่อถือได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ตามครับถ้าเกิดลิเวอร์พูลวันนี้ไม่ชนะขึ้นมาก็อาการก็ยังหนักขึ้นต่อไปอีกนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ย ผมว่า พวกเขากำลังเสียศูนย์นะแล้วก็มีปัญหาอยู่หลายจุดนะครับทั้งเรื่องของเกมรับที่ พลาดกันง่ายๆเกมรุกก็ขาดมิติการสร้างสรรค์ที่ลดลงแล้วก็ขาดความเฉียบคมด้วยนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลน่าจะยังแก้จุดบอดตรงนี้ได้ลำบากนะครับเพราะว่า ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะทั้งเรื่องระบบการเล่นและตัวผู้เล่นแต่ผมว่าเกมเนี่ย ลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ฟื้นนะครับเวสต์แฮมเล่นในบ้านก็ต้องบอกว่ากำลังได้ใจนะเพราะว่าผลงานกลับมาดีครับเพราะว่าเกมนี้เจ้าบ้านลุ้น แบ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูบิ๊กแมตช์ครับระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะครับผมก็ต้องบอกว่าคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกเลยนะครับเพราะว่า ทางฝั่งของเชลซีก็ผลงานดีนะกำลังดีดูดีเลยนะครับคือ ที่ผ่านมาช่วงตอนเนี้ย ไม่แพ้ใครมา6เกมติดนะครับแล้วก็เป็นการชนะถึง5เกมนะครับอย่างล่าสุดก็ masterpiece เลยนะครับชนะบาร์เซโลนามา 3-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับต้องบอกว่าเกมนี้ เล่นได้ดีกว่าแบบหมดจดนะครับปิดโอกาส ของบาร์ซ่าได้หมดเลยแล้วก็สร้างโอกาสได้ดีแล้วก็ทำประตูได้ถึง3ลูกต้องบอกว่า นานๆจะเห็นบาร์ซ่าแพ้ทีมอื่นถึง3ลูกเหมือนกันนะครับ ส่วนอาร์เซนอลครับต้องบอกว่า ก็โหดไม่แพ้กันนะเพราะว่า ชนะทีมที่ สมบูรณ์แบบที่สุดทีมหนึ่งของยุโรปในวันนี้คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับกดเป็น 3-1 ก็วันนั้นต้องบอกว่าเล่นดีมากนะครับเกมรับเหนียวแน่นปิดโอกาสของเสือใต้ได้หมดเลยแล้วก็ ทำให้เกมรุกของเสือใต้เนี่ยแทบจะสร้างโอกาสแล้วก็ยิงไม่ได้เลยแฮร์รี่เคนนี่คือเกมอะไรคือหายไปจากเกมเลยนะครับแล้วก็ เกมล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกคือยิงบาเยิร์นถึง3ลูกคือปกติแล้วเนี่ยการเจอกับบาเยิร์นเนี่ยอาร์เซนอลมักจะเป็นรองนะครับมักจะเสียเปรียบเหมือนบอลแพ้ทางอ่ะแต่ว่า วันนั้นว่าเขากดไปถึง 3-1 นะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าไม่แพ้ใครมาหลายเกมแล้วอ่ะคือแพ้ล่าสุดคือแพ้ลิเวอร์พูลในช่วงสิ้นเดือน สิงหาคมก็คือตอนเนี้ยผ่านมาแล้วกันยาตุลาพฤศจิ3เดือนเต็มๆที่พวกเขาไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ชนะมารัวๆเลยต้องบอกว่าฟอร์มดีมากนะครับ เกมเนี้ยต้องบอกว่าจริงๆมันก็ตัดสินในเรื่องของความเด็ดขาดแหละนะครับคือโอกาสเปิดกว้างนะเชลซีชนะก็ได้ครับนอกชนะก็ได้หรือจะเสมอก็ได้แต่ว่าสุดตัวผมคิดว่าณชั่วโมงเนี่ยอาร์เซนอล perfect กว่าในเรื่องของเกมรับ ความมั่นใจตัวผู้เล่นที่ สำรองทดแทนกันได้แบบเนียนตามากๆเพราะว่าเกมเนี้ยอาร์เซนอล ลุ้นชนะได้เลยอย่างน้อยไม่น่าเหนือขั้นแพ้นะครับผม ปิดท้ายกันที่อินเตอร์มิลานครับวันนี้จะไปเยือนปีซ่านะครับอันนี้ผมมองว่าใสๆเลยนะอาจจะพูดมาเยอะเพราะว่าอินเตอร์แพ้มา2เกมก็จริงครับแต่ว่าเป็นการแพ้ทีมใหญ่อย่างมิลานกับแอตมาดริดเพราะว่าเกมเนี่ย อินเตอร์ต้องการ คืนฟอร์มเก่งและเป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาเพราะว่าเกมนี้เนี่ยปีซ่าอาจจะผลงานดีในช่วงหลังตรงที่ว่าพวกเขาไม่แพ้ใครมา6เกมแต่เป็นการ เสมอถึง5เกมวันนี้ต้องเจอกับอินเตอร์ที่กำลังเก็บกดผมมองว่าน่าจะต้านทานไม่อยู่น่าจะตายคาบ้านด้วยซ้ำไปวันนี้นะครับเพราะว่าอินเตอร์วันนี้ก็น่าจะเข้าวินตามคาดนะครับผม อ่ะนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ